ตอนนี้แม่กิ่งกำลังเดินทางอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ เป็นเวลาช่วงประมาณตีห้ากว่า ถึงสนามบินแล้วค่ะ
นี่พูดถึงเปิดครึ่งนะ
สวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียนะครับบนเครื่องบินแบบ Airbus สามสองศูนย์ครับรุ่น สองร้อย ในเที่ยวบิน เอฟ ดี สามสองห้าศูนย์นะครับนำทุกท่านทางสู่จังหวัดขอนแก่นครับและในเที่ยวบินนี้นะครับที่กัปตันสุรพันธ์
สวัสดีค่ะ พาดูเด็กๆตามเคยค่ะ ดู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 มิ้วน้อยของเรา สนุกสนานกันตามเคยค่ะ ดูดูดูดีดดอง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 คึกคักคึกคัก คึกคักกับผีเสื้อน้อยเหรอลูกอุ้ยสนุกสนานมากเลยแม่ เด็กๆได้เล่นของเล่นใหม่อีกแล้วค่ะ ได้เล่นของเล่นอีกแล้ว คุณยายคุณยายหมอ ช็อปของเล่นมาให้เด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ ดูนะคะ คนสนุกดูท่าทางจะไม่มีใครนอกจากสตูลค่ะ สตูลน้องเล่นทุกอย่างเลย พี่ๆเขาเล่นประเดี๋ยวประดาวมีแต่สตูลเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล่นอันโน้นเล่นอันนี้ ไหนไหนลูกหนูอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้แม่ไขลานหนูให้อ่ะ ดูนะคะ ดูดู ดูดูดูหนูไขลาน เอ๊ะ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 ดูสิดูสิสตูลเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม ไม่เอาแม่หนูเล่นของเล่นดีกว่า ดูดูดูมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ววิ่งตามเร็ววิ่งตามเร็ว เร็วเร็วใครจะวิ่งตามหนูเร็ว หนูเข้าบ้านเราไล่จับเลยเร็วลูก ไล่จับหนูเลยหนูเข้าบ้านเราเนี่ย ไม่รู้ลูกจะสนุกเท่าแม่หรือเปล่านะคะ ถ้าทางแม่น่าจะสนุกกว่า <laughs> สตังค์ไม่เล่นเหรอลูก ฮะ เหนื่อยยัง จะนอนยัง ฮะ จะนอนยังเราอะ เล่นนานแล้วค่ะ ออกมาเล่นนานแล้ว แต่วันนี้สตังสตังชอบปีนค่ะ ชอบปีนป่าย วันนี้ไม่มีการปั้มกับสตูลค่ะ วันนี้เล่นกันเบาๆ ไปแล้วไปแล้วหนูน้อยไปแล้วหนูน้อยไปแล้ววิ่งตามกันเร็ว เร็วเร็วดึงขยับมาดึงขยับมา ลุมลุมหนูกันค่ะ พากันลุมหนูกัน เขี่ยพริกมาลูกเขี่ยพริกมา เขี่ยพริกหนูมาทางนี้เร็ว สตังค์เหรอลูกสตังค์ไม่ไปเล่นเหรอเออไม่ไปเล่นเหรอลูก ฮะหนูไม่ไปเล่นเหรอไม่ไปเล่นกับสตูนเหรอวันนี้ ฮะวันนี้ไม่เล่นกับสตูนเหรอลูก เขี่ยอะไรนักหนาเนี่ยหยอดเห็บหมัดก็หยอดแล้วนะ ฮะ ดูซิดูซิสตูนเล่นผีเสื้อดีกว่าแม่ ไม่มีอะไรสนุกเท่าผีเสื้อเลย แม่ก็ยังไม่ได้ไปซื้อถ่านมาใส่ให้สักทีค่ะ คนนี้เล่นไปเล่นมาหลับ หลับเฉยเลย ครับอะไรลูก ฮะ ว่าไงว่าไง เข้ากรงไหม เข้ากรงนอนไหมลูกออกมาเล่นนานแล้วเนี่ยฮะ สตูนยังไม่มีเหนื่อยเลยสตูนยังเล่นอยู่เลยลูก พี่ๆกันไล่กัน ทองแท่งเล่นกับน้องค่ะ ทองแท่งเล่นกับน้อง พี่น้องก็ปั้มกัน ทองพูนกับทองมณี เล่นไปเล่นมาปั้มกันเฉยเลยเหรอลูกฮะ หูตั้งกันเลยเราสองคนเนี่ยแน่แน่แน่ ตีพี่อีกต่างหากดูดิดูซิ ดูซิพอโตมาทำพี่ได้ไงเนี่ยดูซิ พี่น้องเขาค่ะ สตูนอย่าไปใกล้นะลูกสตูนอย่าไปใกล้นะ เบาเบา
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้
Your seat in an upright position. Fasten your seatbelt.
ตอนนี้แม่กิ่งถึงสนามบินขอนแก่นอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เครื่องลงตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะ ถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กำลังเดินหาทางออกอยู่ค่ะ แต่แม่กิ่งรอให้น้องสาวมารับค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรอน้องสาวมารับค่ะ พอดีน้องสาวแม่กิ่งอยู่ที่ขอนแก่น ก็เลยให้เขามารับ ช่วงเวลานั่งรอก็เลยได้มาทักทายกับ เอฟ ซี ค่ะ